สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมเก่าลัดพร้อมกับหนังสนุกๆเหมือนเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นหนังที่มีชื่อว่า Windmill Massacre ครับปี สองพันสิบหก ครับเป็นเรื่องราวของกลุ่มคนแปลกหน้ากลุ่มหนึ่งที่โชคชะตาเล่นตลกให้ต้องมาอยู่บนรถบัสคันเดียวกันเพื่อจะต้องเดินทางไปท่องเที่ยวในกรุงอัมสเตอร์ดัมแต่แล้วการเดินทางก็กลับกลายเป็นฝันร้ายเมื่อรถบัสเสียกลางทางและทำให้ทุกคนต้องเผชิญหน้ากับปีศาจร้ายในโรงสีเก่าซึ่งปีศาจตัวนี้ก็จะตามล่าทุกคนที่มีบาปติดตัวพวกเขาจะต้องต่อสู้กับความกลัวและความผิดในอดีตเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดจากกังหันมรณะแห่งนี้และสุดท้ายจะมีใครรอดจากขุมนรกนี้ไปได้ติดตามชมในหนังนะครับและก่อนที่จะไปชมไปฟังครับขอเพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยการเข้าไปกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นที่ประเทศออสเตรเลียเจนนิเฟอร์ที่ทนเห็นแดนนี่น้องชายถูกพ่อแท้ๆทุบตีทารุณกรรมเป็นประจำเธอจึงตัดสินใจราดน้ำมันจุดไฟเผาพ่อทั้งเป็นแต่ไฟที่นอกจากจะไหม้พ่อกับรถบ้านแล้วก็ยังลุกลามไปจนน้องชายสุดรักของเธอต้องจบชีวิตไปด้วยจากนั้นเจนนิเฟอร์จึงหนีไปกรุงอัมสเตอร์ดัมเมืองหลวงของฮอลแลนด์โดยเปลี่ยนชื่อตัวเองใหม่เป็นจูลี่และทำงานรับจ้างเป็นพี่เลี้ยงเด็กอยู่มาวันหนึ่งพ่อของเด็กที่เธอเลี้ยงก็บังเอิญไปเจอกับพาสปอร์ตของเธอที่ระบุชื่อว่าเจนนิเฟอร์และเธอก็เป็นพวกหลบหนีเข้าเมืองเขาจึงโทรแจ้งตำรวจเจนนิเฟอร์จึงใช้แจกันตีหัวเขาแล้วรีบหนีออกมาจากบ้านจากนั้นหนังก็ได้พาเราไปพบตัวละครที่ต้องร่วมเจอชะตากรรมที่สยดสยองจากบาปที่ตัวเองทำดักลาสเป็นหนุ่มนักธุรกิจที่ยุ่งตลอดเวลาได้ไปรับเคิร์ตลูกชายของเขาที่โรงเรียนทั้งๆที่ยังไม่ถึงเวลาเลิกเรียนเพื่อจะพาไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆที่พิพิธภัณฑ์นิโคลัสที่เป็นหมอได้เข้าไปวาดรูปเลียนแบบภาพดังแต่พอเขาเห็นภาพวาดเกี่ยวกับการผ่าตัดศีรษะภาพในอดีตที่ฝังใจก็เข้ามาหลอกหลอนจนเขาต้องรีบหลบไปสูดแป้งเพื่อสงบสติอารมณ์ทาเคชิชายหนุ่มชาวญี่ปุ่นมาฮอลแลนด์เพื่อต้องการเอาเถ้ากระดูกของยายไปโรยใต้ต้นไม้เพราะตอนยายมีชีวิตอยู่เขาสัญญาว่าจะพายายมาเที่ยวรูบี้ได้ไปสมัครงานเป็นช่างภาพแต่ผลงานไม่ผ่านเธอจึงอ้อนวอนเจ้าของที่เป็นสตูดิโอที่เป็นเพื่อนกันให้พิจารณาใหม่และเพื่อนของเธอจึงบอกว่าให้ไปถ่ายรูปกังหันลมมาถ้ารูปนั้นออกมาสวยเขาก็พอจะช่วยอะไรได้บ้างที่ย่านโคมแดงแจ็คสันทหารอังกฤษที่ถูกเพื่อนๆผูกตาและพาไปเซอร์ไพรส์ในซ่องโสเภณีจู่ๆภาพหลอนในหัวตอนไปรบก็โผล่ขึ้นมาทำให้เขาคลุ้มคลั่งฆ่าโสเภณีโดยที่ไม่ได้ตั้งใจพอได้สติก็รีบวิ่งหนีไปทางด้านเจนนิเฟอร์ที่ต้องไปนอนริมถนนรวมกับพวกเร่ร่อน จู่ๆก็ฝันถึงพ่อในกองเพลิงจนเธอสะดุ้งตื่นขึ้นมาหยิบรูปแดนนี่ขึ้นมาดูแต่ด้วยความรู้สึกผิดเธอจึงกินยาระงับประสาทเพื่อสงบอารมณ์จากนั้นก็มีตำรวจมาขอดูบัตรพวกเร่ร่อนเธอจึงต้องรีบหนีเจนนิเฟอร์ได้ไปเจอกับรถบัสสำหรับพาท่องเที่ยวชมเมืองเธอจึงแกล้งบอกว่าทำตั๋วหายซึ่งแอปที่เป็นคนขับและเป็นไกด์อนุญาตให้เธอขึ้นรถโดยที่ไม่ต้องมีตั๋วพร้อมกับพูดว่ายังมีที่ว่างสำหรับคนบาปเสมอแม้เจนนิเฟอร์ได้ยินแล้วเธอจะรู้สึกแปลกๆแต่เธอก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรเพราะการหนีออกจากเมืองคือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเธอแอปได้พาทั้งหมดแวะชมวิวบนกังหันลมซึ่งแจ็คสันแกล้งทำเป็นหลับเพราะเขาไม่อยากลงไปเพราะกลัวจะเจอกับตำรวจจากนั้นก็ส่งข้อความไปถามข่าวจากเพื่อนเรื่องที่เขาฆ่าโสเภณีตายเจนนิเฟอร์ที่ขึ้นไปบนกังหันลมกับคนที่เหลือจู่ๆก็เห็นภาพหลอนขึ้นมาอีกครั้งจึงต้องออกไปรับลมชมวิวด้านนอกพร้อมกับกินยาระงับประสาทเพื่อลดอาการวิตกกังวลแต่ก็พบว่ายาหมดแล้วจากนั้นทุกคนก็ตามออกมาเพื่อชมวิวทุ่งดอกทิวลิปเคิร์ตขอถ่ายรูปกับดักลาสอีกครั้งเพื่อจะส่งไปให้แม่ดูรูบี้จึงอาสาถ่ายให้แต่ยังไม่ทันจะได้ถ่ายก็มีสายเรื่องงานโทรเข้าดักลาสจึงรีบรับทำให้เคิร์ตรู้สึกเซ็งขึ้นมาเมื่อกลับขึ้นรถเคิร์ตก็พยายามโทรหาแม่แต่แม่ก็ไม่เปิดมือถือดักลาสจึงบอกว่าเธออาจจะกำลังไปเล่นโยคะอยู่เจนนิเฟอร์ที่ขึ้นมาบนรถแล้วทำกระเป๋าตกได้ทำให้ขวดยากระเด็นออกมานิโคลัสจึงหยิบขึ้นมาดูแล้วส่งคืนให้ซึ่งการที่เขาเป็นหมอเขาจึงรู้ว่าเป็นยารักษาอาการทางจิตส่วนทาเคชิที่พูดอังกฤษไม่ได้แต่ฟังรู้เรื่องก็ได้ถามรูบี้ด้วยภาษาญี่ปุ่นว่าเธอเป็นนางแบบใช่ไหมเพราะเคยเห็นแสดงโฆษณาในญี่ปุ่นรูบี้ตอบเขาเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยความรู้สึกไม่พอใจว่าอยากจะเก็บเป็นความลับเพราะไม่อยากจะพูดถึงแต่พอเธอเห็นคนอื่นๆมองมาก็ทำท่าเป็นพูดเป็นภาษาอังกฤษว่าเธอเคยเป็นพรีเซนเตอร์ยาสีฟันหลังจากรถออกได้ไม่นานเพื่อไปเที่ยวสถานที่ถัดไปจู่ๆเจนนิเฟอร์ก็เผลอหลับแล้วฝันถึงพ่อที่กำลังทำร้ายเธอพอสะดุ้งตื่นขึ้นมาก็เห็นพ่อของเธอยืนอยู่บนถนนเจนนิเฟอร์จึงตะโกนบอกให้แอปจอดรถแล้วลงไปดูแต่เธอก็ไม่พบใครเมื่อมองไปรอบๆก็บังเอิญเห็นกังหันของโรงสีอยู่ในป่าเมื่อกลับขึ้นรถเพื่อเดินทางต่อก็ปรากฏว่ารถสตาร์ทไม่ติดแล้วแอปจึงลงไปซ่อมซึ่งจนค่ำก็ยังไม่สามารถใช้การได้พอจะโทรขอความช่วยเหลือแถวนั้นก็กลับไม่มีสัญญาณแอปจึงบอกว่าคงต้องอยู่บนรถรอจนกว่าทีมช่วยเหลือจะมาถึงแจ็คสันที่เงียบมาตลอดทางจึงเริ่มโวยวายเพราะเขาต้องรีบไปขึ้นเครื่องบินเพื่อจะออกจากฮอลแลนด์ให้เร็วที่สุดจึงเสนอความคิดว่าจะเดินไปขอความช่วยเหลือแอปจึงบอกว่าหมู่บ้านที่ใกล้ที่สุดก็น่าจะใช้เวลาเดินทางหนึ่งชั่วโมงเจนนิเฟอร์จึงบอกว่าเธอเห็นมีโรงสีอยู่ห่างออกไปไม่ไกลนักดูแล้วที่นั่นก็น่าจะมีคนอยู่เธอจึงอาสาไปขอความช่วยเหลือซึ่งแจ็คสันก็ขอไปด้วย ระหว่างรอเจนนิเฟอร์กับแจ็คสันดักลาสพยายามค้นกระเป๋าเพื่อหายาให้เคิร์ตเคิร์ตจึงบอกว่าเขาไม่ได้เอามาด้วยจากนั้นนิโคลัสก็ได้กางแผนที่ออกแล้วถามแอปว่าตอนนี้พวกเราอยู่ตรงไหนกันแน่เพราะว่าในแผนที่แถวนี้ไม่มีกังหันลมแต่ที่เห็นตั้งอยู่ในป่านั้นคืออะไรเจนนิเฟอร์กับแจ็คสันที่เดินไปจนเกือบถึงโรงสี จู่ๆแจ็คสันก็เห็นภาพหลอน ซึ่งตอนที่เขาฆ่าโสเภณีนั้นโผล่เข้ามาในหัว จากนั้นเขาก็ล้มลงไป เมื่อหันไปดูก็พบว่าถูกปีศาจถือเคียวตัดขาจนขาดทั้งสองข้าง เขาจึงตะโกนบอกให้เจนนิเฟอร์รีบวิ่งหนี ก่อนที่เขาจะถูกปีศาจกระทืบจนหัวเละ เจนนิเฟอร์วิ่งกลับไปหาคนอื่นๆที่รถ และบอกสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยความกลัว แต่กลับไม่มีใครเชื่อเธอ ซึ่งนิโคลัสก็ได้บอกกับทุกคนว่าเขาเป็นหมอและเห็นว่าเจนนิเฟอร์กินยารักษาอาการทางจิต สิ่งที่เธอพูดอาจจะเป็นเพียงแค่ภาพหลอน พอเจนนิเฟอร์ได้ยินก็โกรธเป็นอย่างมาก ขณะที่กำลังโต้เถียงกัน ก็มีอีกาได้บินมาพุ่งชนกระจกรถจนตาย ทำให้ทุกคนพากันตกใจ จึงพากันรีบไปยืนอีกฝั่งของรถ ก่อนที่รถจะพลิกคว่ำลงไปในลำธาร ดักลาสที่เห็นเคิร์ตได้รับบาดเจ็บ ก็เข้าไปต่อว่าเจนนิเฟอร์ที่เป็นคนผลักเคิร์ตลงจากรถ จนมือถูกกระจกบาด เพราะเคิร์ตเป็นโรคฮีโมฟีเลีย เลือดที่ออกง่ายแต่หยุดยาก ซึ่งนั่นอาจจะทำให้เป็นอันตรายถึงชีวิต เจนนิเฟอร์จึงบอกว่าที่ทำไปก็เพื่ออยากจะช่วยเคิร์ตลงจากรถเท่านั้น ทั้งหมดจึงตกลงกันว่าจะไปที่โรงสีเพื่อทำแผลให้กับเคิร์ต โดยที่ไม่สนใจคำห้ามของเจนนิเฟอร์ แถมนิโคลัสยังบอกดักลาสว่าให้ระวังเจนนิเฟอร์เอาไว้ เพราะเธออาจจะทำร้ายตัวเอง และทำร้ายคนรอบข้างก็ได้ รูบี้ที่ได้ยินก็รู้สึกรำคาญขึ้นมา จึงบอกว่าเธอจะเป็นคนที่คอยดูแลเจนนิเฟอร์เอง ขณะที่ทั้งหมดเดินเข้าไปในป่า ทาเคชิที่เดินรั้งท้ายห่างจากทุกคน เขาเห็นน้องหมาของตัวเองที่เคยเลี้ยงเดินออกมาจากป่า แล้ววิ่งหนีเข้าไป เขาจึงตัดสินใจตามไป ส่วนคนอื่นๆที่มุ่งหน้าไปที่โรงสี บังเอิญว่าเจอกับกระท่อมร้าง แอปจึงบอกให้พักที่นี่ ส่วนเขาจะไปดูที่โรงสี เมื่อเข้าไปข้างใน นิโคลัสจึงช่วยทำแผลให้กับเคิร์ต ส่วนเจนนิเฟอร์ก็พยายามหาอาวุธเอาไว้ป้องกันตัว แอปได้กลับมาพร้อมกับบอกทุกคนว่าที่โรงสีไม่มีใครอยู่ ดักลาสเริ่มโวยวาย แล้วถามแอปว่าจะมีแผนทำยังไงดี ซึ่งแอปก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะต้องรอจนถึงเช้า เพื่อจะให้ทุกคนได้เดินทางกลับ จากนั้นเจนนิเฟอร์ก็ถามหาทาเคชิที่เขาหายตัวไป ขณะเดียวกันทาเคชิที่ตามน้องหมาไปจนเจอกับเก้าอี้ของยาย ตั้งอยู่ในป่า ทำให้เขารู้สึกโศกเศร้าเสียใจ พร้อมกับโทษตัวเองที่ดูแลยายได้ไม่ดีพอ จากนั้นก็ได้ยินเสียงปีศาจเดินเข้ามา และเขารู้ดีว่าคงจะไม่รอดแน่ จึงหลับตายอมรับชะตากรรม ที่กระท่อมแอปได้เจอกับเอกสารราชการสมัยโบราณ ที่ระบุว่าคนสีแป้งที่ชื่อว่ามิลเลอร์ ถูกประหารชีวิตในข้อหาเป็นแม่มด และบูชาปีศาจ นิโคลัสจึงขอดู และบอกว่าเขาเคยอ่านเรื่องนี้มาเหมือนกัน ซึ่งมันเป็นเรื่องเล่าในตำนานที่มิลเลอร์ได้ขายวิญญาณให้กับปีศาจ ทำให้เขาโม้แป้งขายได้จนร่ำรวย ทั้งๆที่เขาไม่ยอมทำงาน และเครื่องจักรก็ทำงานเองอย่างต่อเนื่อง ทั้งๆที่เครื่องจักรเก่ามาก กังหันลมก็ไม่มีลมพัด แต่กลับผลิตแป้งได้เป็นจำนวนมาก จนกระทั่งคนในหมู่บ้านเริ่มหายไปทีละคนทีละคน และชาวบ้านได้ไปเจอฟันของคนอยู่ในถุงแป้งของมิลเลอร์ จึงพากันเข้าไปในโรงสี ก็พบว่าเขาบดขยี้ร่างกายมนุษย์ด้วยเครื่องจักร และนำมาใช้เป็นพลังงานให้กับกังหัน ชาวบ้านจึงพากันเผาโรงสี ดักลาสยังโวยวายไม่เลิก และโทษเจนนิเฟอร์ที่เป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด เจนนิเฟอร์จึงเดินหนีออกจากกระท่อม นิโคลัสจึงเดินตามมาขอโทษที่กล่าวหาว่าเธอเป็นบ้า เจนนิเฟอร์จึงยืนยันอีกครั้งว่ามีปีศาจฆ่าแจ็คสันจริงๆ แต่นิโคลัสก็ยังคิดว่าเธอเห็นภาพหลอน แต่จู่ๆนิโคลัสก็เห็นภาพหลอนขึ้นมาซะเอง เขาเดินเข้าไปในป่า แล้วเห็นภาพตอนที่ผ่าตัดคนไข้ผู้หญิงผิดพลาด จนเธอเสียชีวิต ขณะที่เขาพยายามแก้ตัวว่านั่นไม่ใช่ความผิดของตัวเอง คนไข้ก็ได้ลุกขึ้นมา แล้วใช้มือแทงท้อง สิ่งที่เจนนิเฟอร์เห็นก็คือ ปีศาจได้ใช้เคียวแทงนิโคลัสจนไส้ทะลัก เจนนิเฟอร์จึงกรีดร้องออกมาด้วยความกลัว แต่ทาเคชิที่ยังไม่ตายได้โผล่ออกมา เอามือปิดปากเธอเอาไว้ แล้วพากันกลับไปที่กระท่อม เจนนิเฟอร์บอกสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกคน พร้อมกับหยิบอาวุธมาป้องกันตัว แต่จู่ๆเจนนิเฟอร์ก็เห็นหน้าดักลาสกลายเป็นหน้าพ่อ จึงรู้สึกกลัวขึ้นมา ดักลาสที่เห็นว่าเจนนิเฟอร์คุ้มดีคุ้มร้าย จึงบอกให้แอปมัดเอาไว้เพราะคิดว่าน่าจะเป็นอาการทางจิตกำเริบ ทาเคชิที่พูดอังกฤษไม่ได้จึงขอให้รูบี้เป็นล่ามให้ โดยเขาบอกกับทุกคนว่าปีศาจมีจริง และตอนนี้กำลังยืนอยู่ที่ประตูนรก และทุกคนก็กำลังจะตาย เพราะล้วนแล้วแต่มีบาปหนักติด โดยที่เขารอดมาได้ก็น่าจะเป็นเพราะว่าสำนึกผิดด้วยความจริงใจ ซึ่งทาเคชิก็พยายามขอให้ทุกคนพากันสำนึกผิดในบาปที่ได้ทำลงไป ที่ในกระท่อมในขณะที่ทุกคนเผลอหลับ เจนนิเฟอร์ก็ฝันว่าวิทยุดังขึ้นมา เธอจึงลุกไปปิด จากนั้นก็เห็นภาพในอดีตวันวานที่เธอเผาพ่อ เธอจึงพยายามแก้ไขโดยอุ้มแดนนี่น้องชายลงจากบ้าน แล้วก็กลับเข้าไปเผา แต่พอเผาเสร็จแล้วกลับออกมา แดนนี่ก็ไม่ได้อยู่ที่เดิม แต่กลับมีเสียงกรีดร้องจากในบ้าน เมื่อเจนนิเฟอร์สะดุ้งตื่น จึงเล่าเรื่องที่เธอทำให้ทุกคนฟัง เพื่อจะสารภาพบาป จากนั้นเธอก็สังเกตเห็นว่ากังหันที่โรงสีทำงาน จึงบอกให้ทุกคนหยุดดู ดักลาสที่คิดว่าน่าจะมีคนอยู่ จึงชวนแอปไปขอความช่วยเหลือ ส่วนทาเคชิก็เริ่มทำพิธีเรียกบรรพบุรุษมาให้ช่วยเหลือ รูบี้ได้เล่าเรื่องของเธอว่าตอนอยู่ที่ญี่ปุ่น เธอได้จ้างยากุซ่าตัดคอนางแบบคู่แข่ง แต่ต่อมานางแบบคนนั้นกลับจมน้ำตายไปเอง เจนนิเฟอร์จึงถามเคิร์ตว่าแล้วทำไมถึงได้มาเที่ยวกับทัวร์ ซึ่งเขาก็ไม่มีคำตอบให้ ทำได้แต่ตั้งข้อสงสัยกันเองเท่านั้น จากนั้นรูบี้ได้เดินออกไปนอกบ้าน ก็เห็นภาพหลอนว่าตัวเองอยู่ในญี่ปุ่น เมื่อเธอเดินไปดูรอบๆแอ่งน้ำเล็กๆ เธอเห็นเงาตัวเองถูกกรีดหน้า จากนั้นปีศาจก็ดึงหัวเธอลงไปในน้ำจนขาดใจตาย ก่อนที่จะลากศพไป ทาเคชิที่ทำพิธี จู่ๆควันไฟก็เริ่มมากขึ้น จากนั้นควันก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นใบหน้าของปีศาจแล้วหายไป ส่วนดักลาสกับแอปเมื่อไปถึงโรงสีแล้ว พบกับศพแจ็คสันกับนิโคลัส จึงรู้ว่าสิ่งที่เจนนิเฟอร์บอกเป็นความจริง พวกเขาจึงรีบกลับไปที่กระท่อม ที่กระท่อมเมื่อคนที่เหลือรู้ว่ารูบี้หายไป ทาเคชิกับเคิร์ตจึงออกไปตามหารอบๆแต่ก็ไม่เจอจึงพากันเดาว่าน่าจะไม่รอดขณะเดียวกันดักลาสที่กลับมาถึงกระท่อมก็เล่าทุกสิ่งที่เห็นให้ทุกคนฟังแล้วแก้มัดให้เจนนิเฟอร์พร้อมกับขอโทษเธอทาเคชิได้พยายามสื่อสารบอกกับทุกคนว่าวิธีที่จะหยุดปีศาจพวกนี้ได้ก็คือต้องเผาโรงสีเท่านั้นเพราะนั่นคือปากประตูนรกจากนั้นเคิร์ตได้ถามดักลาสว่าบาปของพ่อคืออะไรพ่อได้ฆ่าแม่ไปแล้วใช่ไหมเพราะจู่ๆก็มารับที่โรงเรียนและพาเที่ยวจากนั้นเขาก็พยายามโทรหาแม่ติดต่อยังไงก็ไม่ได้ดักลาสจึงสารภาพว่าได้ฆ่าโดยใช้มือบีบคอเพราะหลังจากที่ย่าของเธอใช้ข้อกีดกันทางกฎหมายไม่ให้เจอเคิร์ตทำให้เคิร์ตรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากจึงวิ่งออกจากกระท่อมไปดักลาสจึงวิ่งตามไปพอรู้ตัวอีกทีก็พบว่าตอนนี้พวกเขาอยู่หน้าโรงสีแล้วส่วนเจนนิเฟอร์ก็ตามหาเคิร์ตจนเจอจึงปลอบใจดักลาสเจอกระเป๋าของเมียที่ในนั้นมีมือถือกำลังดังอยู่เมื่อเปิดมือถือดูเขาก็เห็นรูปตอนที่เขาบีบคอเมียจนตายจากนั้นปีศาจก็โผล่ออกมาแล้วใช้เชือกรัดคอเขาจนขาดซึ่งเคิร์ตกับเจนนิเฟอร์เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดบนโปรแกรมไลฟ์บนจอมือถือ ทาเคชิเจอแกลลอนกับสายยางจึงชวนแอปไปดูดน้ำมันที่รถแต่แอปกลับชักมีดออกมาแทงทาเคชิพร้อมกับบอกว่าเขาคือสาวกที่คอยรับใช้ปีศาจที่เขาต้องมาฆ่าทาเคชิก็เพราะว่าปีศาจไม่สามารถฆ่าผู้บริสุทธิ์หรือคนที่สำนึกผิดได้ส่วนคนที่เขาต้องจัดการเป็นรายต่อไปก็คือเคิร์ตเมื่อเจนนิเฟอร์กับเคิร์ตกลับเข้ามาก็บอกว่าดักลาสถูกปีศาจฆ่าตายไปแล้วพร้อมกับถามหาทาเคชิแอปจึงบอกว่าทาเคชิหนีไปแล้วจากนั้นเขาจึงชวนทั้งสองไปเอาน้ำมันที่รถเมื่อเจนนิเฟอร์ดูดน้ำมันเสร็จจึงพากันไปที่โรงสีเพื่อจะเผามันให้สิ้นซากเจนนิเฟอร์เห็นว่าข้างในนั้นเต็มไปด้วยศพจึงบอกให้เคิร์ตรออยู่ข้างนอกจากนั้นเธอกับแอปก็เข้าไปข้างในและเริ่มราดน้ำมันจนทั่วแอปจึงเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงพร้อมกับลงมือทำร้ายเธอและปีศาจก็เข้ามาและจับตัวเจนนิเฟอร์ไปจากนั้นแอปก็จับตัวเคิร์ตเข้าไปในโรงสีปีศาจได้สร้างภาพหลอนให้เจนนิเฟอร์เห็นพ่ออีกครั้งเพื่อจะเปิดโอกาสให้สำนึกผิดแต่เธอก็ไม่ได้รู้สึกผิดอะไรแถมยังหยิบกระดูกขึ้นมากระหน่ำตีพ่อด้วยความโกรธแค้นจนภาพหลอนหายไปขณะที่แอปเตรียมอาวุธเพื่อฆ่าเคิร์ตเคิร์ตก็เจอไฟแช็กของเจนนิเฟอร์ที่ทำตกเอาไว้จึงหยิบขึ้นมาจุดไฟเผาซึ่งลูกไฟที่ลุกไหม้ทำให้ปีศาจที่กำลังเงื้อเคียวจะฆ่าเจนนิเฟอร์ก็ไหม้ตามจนสลายกลายเป็นเถ้าถ่านแอปรู้สึกโกรธเป็นอย่างมากจึงเข้าไปบีบคอเคิร์ตเจนนี่ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจึงรีบเข้าไปแล้วใช้มีดเฉือนคอแอปจากนั้นจึงรีบพาเคิร์ตหนีแอปจึงหยิบแป้งที่ทำจากเศษกระดูกมาโปะแผลห้ามเลือดเอาไว้และตะโกนบอกเจนนิเฟอร์ว่าไม่สามารถจะหนีชะตากรรมของตัวเองได้ในขณะที่เจนนิเฟอร์กับเคิร์ตคิดว่าปลอดภัยแล้วจู่ๆปีศาจก็ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งและบอกกับเจนนิเฟอร์ว่า ทุกอย่างจะไม่มีวันจบ และจากนั้นก็ใช้เคียวพุ่งเสียบหัวเธอ แล้วลากตัวเธอหายเข้าไปในกองทัพเพลิง แบบที่ต่อหน้าต่อตา เธอจึงกลายเป็นผู้ที่รอดชีวิตเพียงคนเดียว หลายวันต่อมาแอปได้ขับรถบัสเข้าเมือง เพื่อจะไปรับลูกทัวร์ ซึ่งก็มีชายคนหนึ่งอ้างว่าทำตั๋วหาย ซึ่งแอปก็อนุญาตให้เขาขึ้นรถ พร้อมกับบอกว่ายังมีที่ว่างสำหรับคนบาปเสมอ เหมือนอย่างที่เขาเคยทำกับเจนนิเฟอร์มาก่อน และหนังก็จบลงครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ หนังเรื่อง Windmill นะครับ หนังอีกเรื่องนะครับที่สนุกและน่าติดตามตลอดทั้งเรื่องนะครับ ถ้าเพื่อนๆชมหนังเรื่องนี้แล้วรู้สึกยังไงนะครับ ก็สามารถมาแสดงความคิดเห็นไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ครับและก่อนจะจากกันไปนะครับ ถ้าสนุกเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมเก่ารัตต้องลาไปแล้วครับ พบกับหนังสนุกๆได้ใหม่ในตอนต่อๆไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ